ต้นตอไปต่อกิ่งครับผม ถัดมาก็เป็นฟักข้าวนะครับ
ต้นข้าวตอมรกหวานโต
อ่าด้านขวานะด้านขวานะครับ เป็นส่วนของพลังงานนะครับ ผมก็มีต้นกังหันลมนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ต้น ราคาก็ไม่แพงครับ ต้นละหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้น ครับผม ก็สนใจ หญ้าที่เห็นนี่เราปลูกขึ้นมานะครับ เป็นหญ้าพันธุ์แพงโกล่านะครับ ปลูกให้โคนะครับสามสิบสี่ตัวครับ ตอนนี้รีดนมได้แล้วก็สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวสามสิบสี่ตัวครับ ตอนนี้รีดนมได้แล้วก็สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวน้ำครับ เป็นตุ่มครับ อ่าสหกรณ์โคนมห้วยสายชะอำนะครับ แต่ตอนนี้เรา กินของมะนาวแป้น เพราะว่ารากของมะนาวยักษ์นี่จะแข็งแรงแล้วก็หาอาหารได้เก่งกว่านะครับ ถ้าเราปลูกมะนาวแป้น ที่โยนแล้วหมุนลงมาได้ ใช่ครับ เป็นต้นยางนาครับผม อ่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รับสั่งให้นำมาปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็จะนิยมนำไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ฝาบ้านอะไรครับ อาจจะต้นเป็นอายุเป็นร้อยร้อยปีเลย เพราะว่าเรามีน้อยนะครับ เพราะว่าคันนี้เราเติมเก้าหนึ่งครับผม <laughs> อ่า ด้านขวานี่เป็นโรงเพาะเห็ดนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองพันที่เราเพาะก็คือเห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เห็ดเป่าฮื้อนะครับ นี่เราเพิ่งเก็บไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นมันเทศสีม่วงนะครับ ประมาณสี่ห้าไร่ได้นะครับ ก็ ในภาพสีเหลืองนะครับ เนื้อเป็นสีเหลืองแต่จริงๆเป็นสีม่วง เพราะว่ามีรสชาติหวานแล้วก็เปลือกจะบางนะครับ มันเทศญี่ปุ่นก็ถ้าเรานึ่งหรือว่าต้มก็ทานได้ทั้งเปลือกเลย ก็ปลูกประมาณร้อยยี่สิบวันครับ ก็เก็บผลผลิตได้
แผ่นดินนี้มีสุข
สนใจก็ หรือจะห้าร้อย
ด้วยองค์พระทรงชัย
หอมไหมครับ
บรรดา ชาติชนชื่นชมสมใจ
กินเหมือนอะไรครับกินเหมือนอะไร ผมว่ากินเหมือนกับใบเตยมากกว่าใช่ไหม
ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราช
อ่าเรา ข้างหลังนี้ครับมี อ่าด้านซ้ายนี่เป็นส่วนของแปลงพืชผักสวนครัวนะครับ ก็ ปลูกหมุนเวียนกันประมาณสี่สิบชนิดนะครับ ตามฤดูกาล ทุกวันพุธนะครับ เราจะนำผักจากกระเช้านะครับ ขึ้นบน
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา คนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยง
เป็นพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดเพ ชรบุรีนะครับ ก็มีผลเป็นสีเขียวนะครับ จะเห็นกันไหม อ่านั่งร้านนี่ช่วยให้คนงานนะครับ ขึ้นไปห่อแล้วเก็บได้ง่าย คือเราจะห่อทุกลูกนะครับ ขอย้ำมาทุกลูก เพราะว่าถ้าลูกไหน ต้นที่เราเห็นนี่ก็อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีแล้วนะครับ อ่า แต่เราล้อมมาปลูกที่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ส่วนต้นส่วนต้นกล้วยด้านล่างเป็นต้นก็ไม่เกินสูงไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ อ่า ก็มีผลนะครับ เห็นเขาว่าอร่อยกันนะ แต่ผมยังไม่เคยชิมเลย สวนนงนุชพัทยาครับ อ่าครับ ใช่ครับ เขานำผักมาปลูกให้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่นะครับผม อ่า ของแคะแล้วก็เป็นของยาวๆนะครับ นี่เป็นบวบหอมยาว อันนี้ก็มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายครับด้านหน้า น้ำเต้าก็เช่นเดียวกันครับ น้ำน้ำเต้าเนงบา อ่าใช่ครับ สร้างด้วยไม้เชื้อราแล้วก็กระจกนะครับ แต่ดูสวยไหมครับ สวยไหม อ่ารถกระบะสีขาวนะครับ เป็นรถที่พระองค์ท่านนะครับ ใช้ทรงงานที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วครับ อ่า ปัจจุบันมันใช้งานได้ดีอยู่ครับผม คุณลุงนี่มองแล้วครับ มองทะเบียนหรือว่ามองรถครับผม รถนะครับ อ่า อ่า สวยแล้วครับ จะไปอีกก็ได้นะครับ แต่ผมจะพูดต่างจากเดิมนะ
พระองค์ผู้มีพลที่ คุ้มครองไทย